มาสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับสู่กับสิกาของช่องสลับที่มาพูดคุยรีวิววิจัยกับอนิเมะนะครับผมกับคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% คือการรีวิวอีก 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคเรื่องการพูดคุยอนิเมะในซีซั่น Winter 2024 นะครับผมก็ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับผมซีซั่นนี้เรามีเรื่องพูดคุยช่วง3ตอนแรกก็ประมาณ 24 เรื่องครับณตอนนี้เราพูดคุยไปแล้วทั้งหมด 13 เรื่องด้วยกันนะครับผมก็โหดมากสำหรับการติดตามกันครับก็สรุปโดยรวมแล้วตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วก็เป็นซีซั่นที่ก็ตรงๆคือมันก็มีอนิเมะน่าสนใจอยู่ครับแต่สำหรับผมก็เป็นซีซั่นที่ธรรมดาเพราะว่าแนวแฟนตาซีซีซั่นนี้ก็เยอะเนาะแนวแฟนตาซีแนวโรแมนติกแนวอิเซไกบางทีซีซั่นนี้ก็เยอะเลยถ้าแบบความน่าสนใจซีรีส์อาจจะน้อยลงไปแต่เรื่องของคุณภาพของอนิเมะที่แบบเป็นซีรีส์ที่มันดีโอเคอะไรตามรู้สึกว่าเป็นซีซั่นนี้อาจจะไม่ถึงขั้นสวยหรูถึงขั้นเป็นซีซั่นที่เหี้ยอะไรขนาดแต่ว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างเฉยๆครับผมในซีซั่นนี้นะแต่ก็ต้องรอดูเรื่อยๆว่าจะเป็นเรื่องที่สามารถยกระดับให้ซีซั่นนี้มีอะไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องรอดูกันนะโอเค ถ้าชอบเลยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการช่วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับขอฝากช่วยงานของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคเรื่องที่14ครับผมที่เราพูดถึงกันในซีซั่น Winter 2024 ฤดูหนาวของซีซั่นแรกของปี24นะครับก็เป็นอนิเมะแนวแอคชั่น adventure comedy แฟนตาซีอิเซไกเย่ อิเซไกแล้วนะครับเมื่อเรื่องอิเซไกเราพูดไปแล้วรู้สึกว่า 3-4 เรื่องแล้วนะ3เรื่อง4เรื่องนะครับเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่4ไม่ก็เรื่องที่5นะครับผมกลับเป็นซีรีส์ภาคต่อเมื่อตอนซีซั่นตอนปีซัมเมอร์21นะครับตอนซีซั่นซัมเมอร์21นะครับหรือ2ปีถัดมาก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซีรีส์นี้นะเป็นซีรีส์แนวอิเซไกนะครับผมกับเรื่องราวของแป๊บนึงนะ ตัวข้อมูลผมค้าง เป็นแป๊บนึงนะโอเคมาละเป็นเรื่องราวของหนุ่มมัธยมญี่ปุ่นที่มีสายเลือดเหมือนแม่ชาวต่างโลกถึงอยู่หนึ่งใน3เทพนะครับผมเทพเป็นดวงจันทร์อัญเชิญมาเชิญในกับโลกแฟนตาซีในพนามผู้กล้านะครับผมแต่บุตรธิดาดูแลโลกรับโชคต่อเธอไม่พอใจนะครับผมหน้าตาของพระเอกเราแหละครับผมจึงมาเหตุผู้กล้าจะส่งไปอยู่สู่ขอบโลกดินแดนของเรามนุษย์ผู้ไร้คนได้พบกับสัตว์ประหลาดมังกรที่ชอบละครญี่ปุ่นนะครับแมงมุมยักษ์โรคจิตสายมาโซกับเรื่องราวผจญภัยที่ชวนปวดหัวจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับผมโอเคก็เสร็จแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อนะ โอเค Tsuki ga Michibiku Isekai Douchuu ครับผม ซีซั่น2หรือชื่อไทยจันทรานำพาสู่ต่างโลกซีซั่น2นั่นเองครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ2ปีนะครับ2ปี22 23 24รอบ2ปีนะครับเพราะเนื่องจากว่ายังไม่ครบ3ปีผมเลยเรียกว่า2ปีนะครับผมก็ได้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแนวอิเซไกเรื่องนี้ที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอยหรือเปล่าหรือคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับกับผลงานเรื่องนี้ก็เราดูว่าเรื่องจันทรานะครับนำพาสู่ต่างโลกจะเป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมด3ที่นะครับผมเราพูดถึงที่แรกก่อนนะครับที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆตอนนี้จริงไอตัวของไอนี่มีมานานแล้วครับผมตัวของเว็บถูกลิขสิทธิ์นี้มีมานานแล้วแต่ว่ามันเพิ่งมาตีตลาดไทยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองครับก็คือตัวของ Crunchyroll เรื่องนี้ไปเช็คกันดีๆนะครับว่าเรื่องนี้มีซับไทยไหมนะครับเพราะเรื่องนี้ประกาศแล้วว่ามีซับไทยที่ Crunchyroll ฉะนั้นก็ไปหาด้วยได้ที่ Crunchyroll แล้วครับแต่ถ้ายังไม่มีก็ดูซับอังกฤษไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวสองที่ครับผมก็ไปที่ที่ตีตลาดลิขสิทธิ์ในไทยมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือตัวของ Ani-One Thailand นะครับผม Ani-One Thailand ก็ซีซั่นนี้ก็ของลิขสิทธิ์เข้ามาก็พอสมควรนะที่เราดูมานะครับและเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ติด Membership นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูเรื่องนี้นะครับผมแบบเร็วๆใครอยากดูแบบอยากดูเรื่องนี้ใน YouTube เร็วๆเลยเรื่องนี้แนะนำว่าสมัคร Membership ของ Ani-One Thailand นะครับตามนั้นส่วนอีกที่หนึ่งครับคุณหูคุณตาคดีคือตัว Bilibili นะครับซีซั่นนี้ Bilibili ก็เอาของสิทธิ์เข้ามาเยอะเหมือนเดิมและเรื่องนี้ติดพรีเมียมเพราะเนื่องจากว่าที่อื่นติดพรีเมียมหมดเลยถ้า Bilibili ไม่ติดพรีเมียมก็จะดูประหลาดนิดนึงนะครับผมตามนั้นแหละโอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับทั้ง3ที่ที่มีลิขสิทธิ์เราดูกันนะครับแล้วย่ออย่าไปดูเถอะนะน้องขอร้องนะมีลิขสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือแบบยังจะดูเถื่อนอีกเหรอ คือสำหรับผมซีรีส์นี้มันไม่ควรที่จะดูเถื่อนนะครับผมพวกอนิเมะแนวแบบอนิเมะในซีซั่นนี้ที่มันเข้าถึงง่ายคือแบบว่ายอมเสียตังค์สักไม่ถึง100เพื่อให้ของลิขสิทธิ์อยู่กับวงการเราต่อไปหรือดูแบบ ดูของที่มีคุณภาพมากกว่าผมว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากกว่านะครับในมุมมองผมนะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนตัวของเรื่องของเว็บถูกลิขสิทธิ์ทั้ง3ที่ครับผมมากนะครับตามนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าแต่เรื่องมีของลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้างก็ไปเช็คที่ฮาราชินะครับเรื่องณตอนนี้ฮาราชิอัปเดต ภาษาไทยอัปเดตชื่อภาษาไทยอัปเดตนักพากย์ภาษาไทยแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วเราไปดูได้มันตอนนี้เว็บพัฒนาขึ้นไปไกลกว่านี้เยอะมากแล้วครับผมตอนนั้นแหละไปดูฮาราชิก็ได้นะโอเค เอาละเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับผมซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังขนาดไหมเราทำนั่ง time machine ย้อนความไปตอน 2021 ครับผมกูลืมพูดอะไรมาบ้างวะ <laughs> ตามไปแหละปี 2021 ตอนนั้นครับผมก็ต้องพูดว่าเป็นปีที่โอ้โหดีมากๆเลยนะของวงการเลยนะเป็นปีที่มีอนิเมะแบบเยอะๆแยะๆเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับผมไอ้21หรือ20เนี่ยแหละน่าจะช่วง21นะครับผมนั่นแหละ ซีรีส์จันทรานะเป็นซีรีส์ที่ก็ผมบอกง่ายว่าเป็นซีรีส์แนวต่างโลกที่ เอาตรงคือมันคอนเซปต์ความเป็นน่าสนใจอยู่แล้วก็มีตัวละคร waifu เต็มไปหมดเลยก็ตามแต่สำหรับผมอ่ะผมมีความคิดว่าจันทราเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างธรรมดานะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเรื่องราวของมันเป็นซีรีส์ที่มันแอบติดตลกไปหน่อยความรู้สึกผมมันแอบตลกมีเรื่องราวของตัวละครที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่น่าสนใจนอกจากตัวของพระเอกเราโชเทพแล้วก็มีพวกแบบตัวเทพๆมาอยู่ในตีเดียวกันกับพระเอกเหมือนสร้างอาณาจักรเหมือนเคสของสลามอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องราวของการผจญภัยของตัวพระเอกที่ผมรู้สึกว่าผมก็ยังเฉยๆอยู่แต่เพราะตอนจบของซีรีส์ที่เป็นตอนที่เน้นงานแอนิเมชันหนักมากเลยทำให้แบบเงี้ยการต่อสู้ที่ทำให้ตัวงานแอนิเมะของซีโดซีที่ทำให้ซีรีส์ตัวของจันทราเนี่ยมันยังมีความน่าสนใจอยู่แต่สำหรับผมคือแบบ ถ้าเป็นโดยรวมทั้งหมดอ่ะซีรีส์นี้ค่อนข้างเฉยๆสำหรับผมนะครับตัวจันทราลำพังสลังโลกนะ แล้วในภาคที่2อ่ะสิ่งที่ผมจะสนใจต่อซีรีส์นี้คืออะไร คือสิ่งที่ผมสนใจของซีรีส์นี้ในภาค 2 ก็คือด้านของเรื่องราวที่มันควรที่จะมีอะไรมากกว่านี้เราเป็นการเปิดโลกของซีรีส์จันทราแล้วว่าเฮ้ยจันทราไม่ได้มีแค่เราตัวละครพระเอกเดียวนะอาจจะมีตัวละครอื่นที่มันแบบเป็นตัวละครที่สามตัวละครที่เดินโลกของเรื่องจันทราแล้วว่าเป็นไงบ้างขอเป็นซีรีส์ที่เนื้อหาน่าสนใจน่าติดตามมุกตลกที่ลงตัวมาขึ้นไม่ใช่เป็นซีรีส์ธรรมดาธรรมดาเหมือนภาคที่แล้วผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นในมุมมองผมนะครับตามนั้นแล้วขอให้เป็นซีรีส์ที่กูอยากตามต่อเป็นแนวต่างโลกที่กูอยากตามต่ออีกหนึ่งเรื่องอะไรนี่นะครับผมโอเค เอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับโซยทำเปลี่ยนจาก C2C เป็น JC Staff ครับตามนั้น อันนี้คือความกังวลของผมนะ เพราะว่าต้องพูดก่อนนะครับว่าเรื่องงานแอนิเมชันของ C2C เมื่อสมัยในภาคแรกอะทำดีเลยนะครับ ดีเลยแหละ งานแอนิเมชันฉากต่อสู้ที่ฉากต่อสู้ในช่วงสองตอนสุดท้ายทำดีได้เพราะ C2C เลยครับ งานดีมากเรื่องนั้นอะแต่อันนี้คือความกังวลในใจผม แต่ว่าผมก็เชื่อว่า JC Staff ทำได้เรื่องงานแอนิเมชันนี้แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจ JC ที่ผ่านมางานดีมันก็นับเรื่องได้เลยตามนั้นแหละแต่ว่าก็ตอนนั้นแหละตัวของ JC อาจจะเป็นเรื่องที่สามารถดึงศักยภาพของมันได้ดีมากอะไรก็ได้ อันนี้ก็เราดูกันทีนึงกันนะโอเคครับ ส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับ เรื่องนี้เป็นผู้ช่วยกำกับนะผู้กำกับคือตัวของอิชิอาราชิจิจากซีรีส์ Fairy Tail Rock Horizon โมโนนะจันทาภาคแรกนะครับซาริกิเมโนะแล้วก็เซอร์ไหลเกิดใหม่เป็นดาบนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยกำกับครับผมชิมัตสึคาชิโนบุจากซีรีส์จันทาภาคแรกแล้วก็เกิดใหม่เป็นดาบนะครับ คนเขียนบทครับผมคุณหูคุณตากันดีครับฮิคาราเคนตาครับเย เขากลับมาเขียนบทจันทราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เยดีใจไหมล่ะดีใจดีใจทุกคนดีใจดินะครับผมเฮราเกตานี่มีผลงานในตำนานที่เอาพูดตรงคือช่วงไหนที่ผ่านมาเฮราเกตาผีเข้าผีออกครับผมเคสเดียวกับอาโคเดโกะเลย <laughs> ก็คือผลงานที่ผ่านมาจะเป็นยูโจซันกิผู้กล้าขี้ระแวงดันเจียนที่มีค่าเข้าไปได้ฟูไดฟูชิตนะครับผมจันทามิรุโกะจังใครว่าหนุ่มผีโลกเกมจิตหนุ่มนะครับโมเสกากันนะเรื่องนี้เทอจิเกมสกายวิซังเจ้าขุนหน้าต่างโลกนาไลเสียงเลลัสบอสไซโต้กับกามาลารีเบิร์ดครับตามนั้นนะก็นี่คือผลงานล่าสุดของเขานะครับ จันทาก็ เป็นคนเขียนบทผีเข้าผีออกจริงๆนะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็เราดูว่าเรื่องนี้จะผีเข้าผีออกไหมนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาดหวังขอให้เป็นเรื่องที่ดีขึ้นจากภาคแรกแล้วกันประมาณนี้นะครับโอเค ก็เสียละครับเราพูดถึงความรู้สึกจากเราชมในช่วง3ตอนแรกของซีรีส์นะครับแบบไม่สปอยเนื้อหา ผมเผลอหรือเนื้อหาไปก็อันนี้พูดตรงว่ากลับขอไปด้วยนะครับ โอเค เอาละเราพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาโคโตะนะครับผมซูเมาโคโตะหนุ่มมัธยมญี่ปุ่นที่มีสายเลือดพ่อแม่นะครับเป็นชาวต่างโลกนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยนะถึง1ใน3เทพนะครับซึคุโยมิเทพแห่งดวงจันทร์อัญเชิญกับโลกแฟนตาเซียนะผู้กล้าแต่เมื่อเทวดาที่ดูแลผู้กล้าจากต่างโลกรับช่วงต่อเธอกลับไม่พอใจที่หน้าต่างเขามองว่าอัปลักษณ์ทำลายสายตาจึงไม่ให้เป็นผู้กล้านะครับผมแล้วส่งไปยังที่สู่ขอบโลกในแดนเหล่าอมนุษย์ที่ไร้ผู้คนได้พบกับโทโมเอะนะครับชินนะสัตว์ประหลาดมังกรที่ชอบตัวละครย้อนยุคญี่ปุ่นมิเอะแมงมุมยักษ์โรคจิตสายมาโซเรื่องราวความจำเป็นที่ชวนปวดหัวจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็ เรื่องราววันนี้นะครับของซีรีส์นะ โอเค คะแนนใน MAL AniDB และก็ดิสนะครับผม คะแนนใน ML ครับอยู่ระดับที่ดีเลยนะครับผม 7.76 ครับตามนั้นเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมคะแนน AniList ครับผม 76% ครับโอ้โหว้าว เป็นเลขที่คะแนนดีเลยนะครับ ทำไมเอาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมทำไมผมไม่พูดชื่อ AniDB ต่อทำไมผมข้ามมา AniList เลยเพราะว่า AniDB คะแนนคือ 5.83 ครับโอ้ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว AniDB ฉีกแล้วมาครับผมก็ในทั้งสองที่เนี่ย ในทั้งสองที่คะแนนอยู่ระดับที่ดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคะแนน AniList นะครับอยู่ระดับที่ธรรมดาเลยนะครับก็เอาแล้วคะแนนแต่ละที่ส่วนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเราดูว่าคุณภาพของ3ตอนแรกซีนี้เป็นไงบ้างนะครับก็มาพูดกันเลยนะครับเรื่องนี้นะโอเคเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันก็เอาตรงคือณตอนนี้นะครับผมจันทนาบาสู่ต่างโลกประกาศมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะทำ2 cour นะครับผม2 cour 25 ตอนเพราะฉะนั้นผมไม่รู้กันว่าอีก22 ตอนจะเป็นยังไงนะครับ แฟนคลับที่คุณจะมาดูเรื่องนี้นะครับจันทราในการที่ผมพูดถึงความรู้สึกของช่วง3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะคนที่เป็นแฟนคลับจันทราครับผม ผมใครที่เป็นแฟนคลับจันทราที่ตามตัวของ light novel หรือตามของนิยายนะครับตาม light novel ของซีรีส์นะผมคงถามกันนะครับผมถามจากใจผมเลยนะ ไอเนื้อเรื่องของจันทราจะสนุกอีกทีเมื่อไหร่ อันนี้ถามตรงๆเลยถามตรงๆเลยผมไม่พูดอ้อมแล้วว่าเรื่องนี้จะมีด้านดีในอนาคตก็ได้นะผมขอถามตรงๆเลยไอคนที่ตามนิยายของซีรีส์เนี่ยในอนาคตอ่ะ คุณเรื่องนี้จะดีขึ้นอีกเมื่อไหร่ เรื่องนี้จะมีอะไรน่าสนใจขึ้นเรื่องนี้จะสนุกขึ้นอีกเมื่อไหร่ผมต้องการคำตอบตรงนี้นะครับผมก็มาพิมพ์กันได้นะโอเค สำหรับผมอ่ะ3ตอนแรกของซีรีส์จันทราโคตรธรรมดาเลย โอ้ยทำไมอ่ะทำไมเดินเรื่อง3ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะทั้งที่รู้ว่าแบบกูไม่รู้กันว่าวงการญี่ปุ่นเขารู้ไหมทั้งที่คือแบบวงการต่างประเทศเขามีหลักเกณฑ์ที่ว่า3ตอนแรกไม่มีน่าสนใจ drop ทิ้งเลยอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่ชัดเจนว่า3ตอนแรกมันไม่มีน่าสนใจก็สามารถเสี่ยง drop ได้นี่คือจันทราครับผมตามนั้นแหละ จันทราคือซีรีส์3ตอนแรกแม่งแทบไม่มีเรื่องจากการปูตัวละครอย่างเดียวอ่ะ ปูอย่างนั้นแหละปูอย่างงู้นปูอย่างนี้อีกคือแบบ ก็แบบ ก็นะ คือผมเข้าใจได้สำหรับคนที่ชอบครับผมแต่ผมแค่อยากถามเฉยๆว่าไอ้เนื้อเรื่องของจันทราเนี่ยมันจะดีขึ้นอีกครั้งนึงตอนไหนอ่ะ ถามนั่นแหละเพราะผมจะได้ตามต่อไงเข้าใจใช่ไหมเพราะว่า3ตอนแรกคือแบบโอ้โหมันเสียงมันดึง drop มากอ่ะมันดึงหน้า drop มากเพราะ3ตอนแรกมีอะไรผมพูดเลยแล้วกันตอนแรกเป็นตอนที่พระเอกเราแม่งเดินเดินเล่นอยู่ตามเมือง ไปช่วยเหลือชาวบ้านเงี้ยพอมาตอน2ตอน3ปูไอ้ผู้กล้า โอ้โห คือ ตอนแรกมันไม่มีอะไรแล้วนอกจากว่าพระเอกเราโชว์เทพมองว่าพระเอกเรามีอะไรบ้างพระเอกเรามองแล้วแบบ พระเอกเราแบบคอยช่วยเหลือแบบทำภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านแล้วแบบมีพรรคพวกมาคอยแบบมีพรรคพวกมาคอยแบบไว้ใจตัวของพระเอกว่าเอ้ยเราเจอเทพเจ้ามาช่วยเหลือเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพอตอน2 3มันไปปูตัวสำคัญก็คืออ่ะผมพูดง่ายๆแล้วกันไอ คนเห็นปกไหมแล้วคนเห็น2ตัวข้างบนไหมอ่ะ นั่นแหละไอ2ตัวข้างบนนี่แหละคือผู้กล้านั่นแหละครับตามนั้นแหละ แล้วผมไม่พูดแล้วกันว่าไอ้2คนนี้มันมีอะไรนะครับมันมีอะไรที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับตัวอะไรบ้างนะแต่ผมก็พูดทีว่าตอน2ตอน3มันเป็นการปูเรื่องราวตัวละครที่ ไทม์ไลน์ของผู้กล้าเนี่ยมันเป็นไทม์ไลน์ที่มันต่อเนื่องจากภาคแรกเพราะฉะนั้นนะผมถามว่าไอ้ตัวของจันทรามีสิ่งน่าสนใจไหมมีมันก็คือเรื่องราวผู้กล้านี่แหละว่าไอ้ตัวของผู้กล้าเนี่ยมันจะเล่าไปทางไหนต่ออันนี้คือสิ่งน่าสนใจถามว่ามีไหม มีเรื่องราวของไอ้ตัวของพระเอกเราเลยพระเอกเราด้วยนะครับผม ไอ้พระเอกเรามาโคโตะหรือพวกแบบตัวของผู้กล้าชิโตะฮิบุกิกับตัวของโทโมกิอย่างเงี้ย ใช่ฮิบุกิกับตัวของโทโมกิเนี่ยไอ้สองตัวละครบนอ่ะถามว่าในเรื่องของผู้กล้าเนี่ยมันจะมีน่าสนใจมันมีเพราะว่ามันมีการปูบางสิ่งบางอย่างกับตัวละครหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งถามว่ามีความน่าสนใจไหมมี แต่ว่าการเดินเรื่องนะตอนนี้คือแบบ มันมีแต่คำว่าปูและก็ปูไม่ใช่กินไม่ใช่ผมหิวปูนะแบบปูเนื้อเรื่องปูเนื้อเรื่องย้อนอดีตปูเนื้อเรื่องปูเนื้อเรื่องแล้วก็ปูเนื้อเรื่อง ตอนนี้ครับผม3ตอนแรกกว่าคุณจะเห็นเนื้อเรื่องที่มันเป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องก็คือตอน ผมไปดูโปสเตอร์ตอนล่าสุดแล้วผมไปดูโปสเตอร์ตอนที่4แล้วตอนล่าสุดก็ปูไอ้ผู้กล้าย้อนได้ดีอีก ไอ้ปูผู้กล้าย้อนอดีตอีก ย้อนอดีตอีกเนี่ยเลยผมไม่รู้กับมันเนื้อเรื่องที่เดินต่อนะเพราะตอนนี้มีการปูย้อนอดีตว่าผมไม่พูดแล้วกันเพราะมันเป็นการ spoil ที่ใหญ่มากถ้าคุณยังไม่ได้ดูภาคแรกเว้ย มันเป็นการ spoil ที่มันใหญ่ที่สุดมากเว้ยผมไม่พูดแล้วกันแต่ว่ามันคือเรื่องราวที่ปูจนไปสู่เหตุการณ์สำคัญในภาคแรกแล้วมาต่อในภาค2เอาง่ายคือที่มันปูมาแค่ตอนที่2ตอนที่3มันคือปูเรื่องราวจากภาคแรก ตามนั้นเลยครับผมและตอนแรกเป็นการปูที่พระเอกเราเดินทางไปเรื่อยแค่นั้นแหละแล้วตอนผมไม่รู้กันว่าตอน4ตอน5จะมีเรื่องต่อไหมแต่เชื่อเถอะหลังจากนี้มันปูตัวละครต่อ ตามนั้นแหละครับผมแล้วถามว่ามันจะปูตัวละครต่อแล้ว3ตอนที่ผ่านมาจุดที่น่าสนใจให้เราอยากดูต่อมันอยู่ตรงไหนล่ะก็คือปูตัวละครนี่แหละ แล้วถามว่ามันในตัวของผู้กล้าเนี่ยมันปูตัวละครได้ดีไหมไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ มันแค่ปูเรื่องสนใจว่าอ่ะทั้งสองคนอ่ะคือสิ่งน่าสนใจของซีรีส์นี้อย่างหนึ่งก็คือที่มันก็ดีอยู่นะก็คือเรื่องราวทั้งสองคนเนี่ยเรื่องทั้งสองคนเนี่ยมีเรื่องราวของการเป็นผู้กล้าที่ต่างกันตัวละครอิบิกิจะเป็นผู้กล้าต่างโลกที่อาจจะดูแบบลักษณะอย่างนี้อะไรก็ตามนะ ปีปูอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็พอก็อาจจะมีความกล้ามีพระพวกที่ดีและตามตัวของโทโมกิอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมีอะไรเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวละครที่โผล่มาแล้วก็มีเรื่องของพลังของตัวของโทโมกิอีกว่าเฮ้ยพลังของโทโมกิในพลังอะไรตรงนี้มันมีความอะไรกันบ้าง หรืออะไรก็ตามหรือแบบอะไรก็ตามอะไรเนี้ยหรือเรื่องราวของฮิบิกิอะไรจากนี้จะไปไหนต่อเพราะเหตุการณ์ตอนที่3ทำให้ฮิบิกิมันเกิดอาการอะไรขึ้นโทโมกิก็จะมีอาการอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นซึ่งผมไม่รู้ก่อนว่าเรื่องราวของผู้กล้าทั้งสองคนเนี่ยจะไปทางต่อแต่ผมรู้แล้วแต่ผมอะเดาแล้วแน่นอนและรู้แน่นอนว่าไอ้เชี่ยผมเชื่อเลยนะ ว่าสุดท้ายเนี่ยการปูตัวละครสองคนมามันจะปูตัวละครไปในทางที่ว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งที่มันจะเป็นตัวละคร edgy อะ ซึ่งผมเกลียดอย่างนี้เว้ย ผมยังเกลียดเลยจะเป็นตัวละคร edgy พูดว่าโบอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบผู้กล้าที่กลายเป็นผู้กล้าวายร้ายอะไรเงี้ยคือแบบ กูกลัวมันจะเป็นอย่างนี้ว่ะผมว่าไม่ใช่แน่เพราะมันปูไปอย่างนี้แล้วว่ามันจะมีผู้กล้าที่มันแบบเอาผมพูดยังไงผู้กล้าติดหีอ่ะ เอาบอกตรงเลยผู้กล้าติดหีอ่ะคือแบบ กูจะเป็นตัวร้ายได้เพราะหีอ่ะมันอย่างนั้นเลยคือจริงๆ คือนั่นทำให้คุณไปลองดูเว้ยมันจะคือมันจะมีตัวละครหนึ่งที่กูรู้แล้วมึงจะเป็นผู้กล้าติดหีอ่ะแล้วมันจะเป็นแล้วมึงจะร้ายเพราะหีอ่ะนั่นแหละชัดเจนเลย คือแบบโอ้โห อย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็ถามว่ามีส่วนน่าสนใจไหมก็ส่วนน่าสนใจที่อยากรู้ว่าอ่ะอยากรู้ชะตากรรมทั้งผู้กล้าสองคนและชะตากรรมของมาโกโตะเป็นไงเพราะว่าการปูเรื่องราวของโรโตะที่มันโผล่แวบหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นปูที่ต่อจากเนื่องจากตอนจบในภาคแรกอะนะก็เลยทำให้แบบอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคส่วนที่คุณรอคอยไม่สุดซีนแอคชั่นซีรีส์นี้ ซีนแอคชั่นซีรีส์นี้โผล่มาแค่2ตอนเพราะตอนแรกมันก็มีแค่ซีนโง่ๆไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ยอมรับตัวเขาว่างานของเรื่องนี้ค่อนข้างโอเคแต่ถ้าไปเทียบกับระดับซีรีส์ที่ทำได้ในซีซั่นในตอนของภาคแรกทำผมพูดว่าณตอนนี้ยังเทียบไม่ได้เพราะว่าตัวของ JC เนี่ยอาจจะทำเรื่องงานภาพได้ดีแบบ easy สุดอีกครั้งหนึ่งคือในเรื่องแบบไอโค้ดสุดท้ายอ่ะ คุณเชื่องั้นดิงานภาพกว่าจะดีขึ้นได้คือช่วงตอนจบอ่ะ JC มันชอบเป็นอย่างนี้เว้ย <laughs> ตามนั้นแหละผมเชื่อผมเลยโอเคตามนั้นครับผมงานแอนิเมชั่นก็ไม่อย่างนั้นเรื่องของบทบาทตัวละครนะตอนนี้ก็โผล่มาแค่กลุ่มผู้กล้าแล้วตัวมาโกโตะแค่นั้นครับผมพวกแบบตัวละครที่เป็น waifu พวกคนที่โตโทโมเอะกับมิโอะยังไม่มาตอนนี้ไอตัวของโทโมเอะกับมิโอะตอนนี้โผล่มาเป็นตัวตลกเฉยๆครับผมนะตอนนี้ก็รอดูไม่ทีแล้วกันแล้วก็สิ่งที่ผมมีความกังวลในใจของตัวซีรีส์จันทรา ผมไม่อยากให้มันตลกเหมือนภาคแรกตลกแบบปัญญาอ่อนผมไม่ต้องการให้ซีรีส์นี้เป็นอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าซีรีส์นี้เป็นอย่างนี้มันก็เตรียมตัวไว้แล้วกันว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ห่วยอะแต่การปูเรื่องราวของซีรีส์เนี่ยในช่วง3ตอนแรก4ตอนแรกผมรู้สึกว่าแล้วว่าผม drop แน่เพราะมันไม่น่าปูให้มันรู้สึกน่าสนใจขึ้นขนาดนั้นครับตามนั้นแหละผมเลยว่าเป็นซีรีส์ที่มันแบบธรรมดาไปหน่อยธรรมดาแค่มีเนื้อหาที่น่าสนใจแต่ผมไม่อยากตามต่อแล้วเพราะการปูเนื้อเรื่องของคนมันได้แค่นี้แหละครับตามนั้นแหละโอเค งานแอนิเมชันผมพูดแล้วนะครับ JC ทำได้ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ไม่ถึงขั้นดีเท่า JCC ส่วนเรื่องงานส่วนเรื่องนักพากย์ครับผมพากย์ได้อยู่สู้ละครครับส่วนเพลงเปิดปิด ผมชอบเพลงปิดนะแต่เพลงเปิดผมรู้สึกเฉยๆนะครับเท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ซีรีส์นี้ นะครับผมตอนนั้น sound ประกอบก็โอเค sound ประกอบเรื่องนี้ทำดีเพราะว่า sound ประกอบคนทำโดยกันกับตัวของสอนน้องมันแอบเป็นซีซั่นนี้นะครับคนทำเดียวกันนะโอเคตามนั้นก็คนทำเดียวกันคนทำ sound ประกอบโจโคุโจโจอะผมจะไม่ชอบได้ไงอะตามนั้นนะครับผมโอเคแล้วสรุปคะแนนคือช่วง3ตอนแรกของซีรีส์จันทรานำพาสู่ต่างโลกภาคที่2นะครับผมจันทรานำพาสู่ต่างโลกภาคที่2เป็นซีรีส์แนวต่างโลกนะครับ action adventure comedy fantasy นะครับกับเรื่องราวที่พระเอกเรามาอยู่ในต่างโลกที่โดนส่งมาอยู่ในโลกอมนุษย์นะเป็นเรื่องราวของการซีรีส์แนวการต่อสู้ที่มีเรื่องราวที่เอาตรงคือเรื่องราวของจักรวาลของจันทราก็เริ่มมีอะไรน่าสนใจที่น่าสนใจมากขึ้นมั้งแต่สำหรับผมคือผมไม่รู้กันว่าเนื้อหาซีรีส์จะดีขึ้นในสักแค่ไหนเพราะตอนนี้คือ3ตอนแรกเป็นการปูย้อนอดีตปูย้อนอดีตเฉยๆที่ไม่มีการปูที่น่าดึงดูดนอกจากว่าเราจะรู้ชะตากรรมแล้วว่าพวกของผู้กล้าจะเป็นไงต่อแต่ว่า ต่อผม3ตอนที่ผ่านมามันเป็นซีรีส์ที่มันทำให้น่า drop จริงๆเพราะมันปูได้แค่นี้เองอ่ะมันปูได้ธรรมดาไปหมดมันดูจนไม่น่าสนใจเลยครับผมเข้าใจเลยทำไมอันนี้บีให้คะแนน 5.83 เพราะตอนแรกคะแนนเรื่องนี้ 6.63 นะคะแนนเรื่องนี้ 6.3 นะ 6.3 6.4 อ่ะอันนี้ดีบีอ่ะแต่แค่3ตอนมันลงมา 5.3 5.83 แล้วคือมันไม่ใช่แล้วครับตามนั้นแหละสิ่งที่ผมกังวลในใจในอนาคตผมเชื่อว่าเป็นแน่คือแนว comedy พี่ๆแบบเป็นแนว comedy ที่มันไม่ตลกอ่ะ ผมไม่ต้องการอย่างนี้นะคะฉันอ่ะผมต้องการให้มันเป็นแนว comedy การเดินทางแอคชั่นที่ลงตัวแต่เรื่องตอนนี้งานแอนิเมชันยังไม่สุดสักอย่างผมก็ไม่รู้กันว่าซีรีส์นี้จะไปทางไหนมันจะสามารถน่าดูได้อีกครั้งหนึ่งไหมอันนี้ก็ต้องดูการตัดสอบตอนนี้คือไม่น่าดูเลยครับตามนั้นแหละโอเคจันทราสอบตอนแรกก็ผมให้ที่5คะแนนครับ คือมันมีเนื้อเรื่องสนใจแต่ถามว่าเนื้อเรื่องที่มันจะปูเหล่าตัวละครมาเนี่ยสุดท้ายแล้วจะรู้ก็ดีว่าจะโดนพระเอกตบอยู่ดีแหละ ถามว่าคุณจะอยากดูต่อไหมผมยังเห็นซีนต่อสู้ที่มันทำได้ดีทำได้ต่างเหมือนที่ผมดูในภาคแรกที่ซีดูซีซัมนั้นตอนนี้คือซีนต่อสู้ที่มันแบบกักของตัวของผู้กาเนี่ยแล้วตอนนี้คือซีนต่อสู้ยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ใช่ไหมผมไม่รู้กันว่าไอ้จุดที่ดึงดูดอ่ะ เนี่ยแหละจุดที่ดึงดูดเนี่ยแหละมันจะเป็นยังไงต่ออันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมนะตอนนี้คือเรื่องการปูตัวละครมันไม่ดีนะฉันอะซีนี้ก็เสี่ยง drop ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรน่าดูให้ติดตามตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วภาคแรกก็ธรรมดาภาค2ยังธรรมดาอีกผมไม่รู้ผมมันจะไม่มีแรงจูงใจในการตามต่อแล้วครับเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละกว่าคนจะน่าสนใจผมเชื่อช่วงท้ายแล้วก็พวกตัวละครที่บอกบางก็โดนพระเอกตบเกมหมดโดนกลุ่มของพระเอกตบเกมหมดมันคิดอยากสลามเลยครับตามนั้นแหละโอเคครับจันทราภาค2ไม่ให้คะแนนเหมาะสมไหมในช่วง3ตอนแรกนะเหมาะสมกับทัพปงคะแนนผมแนะนำไหม สำหรับผมนะครับผม ใครดูภาคแรกแล้วไม่ชอบก็ ผมว่าน่าจะไม่ชอบคุณน่าจะไม่ชอบเหมือนเดิมแหละตามนั้นนะครับผมโอเคสำหรับผมยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะโอเคครับ Tsuki ga Michibiku Isekai Douchuu ซีซั่น2ครับจันทราดำฮาสุต่างโลกซีซั่น2ผมให้5เต็ม10ได้3ตอนแรกครับ โอเคครับจบแล้วสำหรับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่น winter 2024ในช่วง3ตอนแรกครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับถ้าชอบติดตามแล้วก็ขอฝากชมนะครับเรื่องหน้าในซีซั่นนี้จะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมเกียรติสื่อก่อนผมในเรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย